สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชอบหมากฮอสนะครับผม วันนี้ไต่แรงวันที่ 16 นะครับ 07/68 นะครับ มาครับ2กระดานครับผม ขึ้นไปครับแบบย่อๆครับ หมากหายเดินหลังครับผม ขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ขึ้นไปเลยครับผม คู่ต่อสู้ ตัดข้างออกทันที ขึ้นไปครับผม ตีไซด์ขึ้นไปครับ รอเขาขึ้นมา22ครับ เขาไม่ขึ้นมาเขาต่อก่อนนะครับผม เราต้องวางแผนใหม่นะครับ ไปขึ้นไป ขึ้นไปอีกทีครับ มานี่ต่อเลยครับผม ก็จะต่อไว้ป่ะครับ ต่อไว้ ขึ้นไปเลยครับเทส ลงมาเงี้ยขึ้นไปเลยครับ ฮอตแน่นอน เขาฮอตแน่นอน นะครับ เข้าสายกลางเลยครับผม ไปแล้วครับ เข้าตาตรงเลยครับผม ได้จังหวะนี้แจ๋วเลยครับสวยงามนะครับปั๊บ กินปั๊บกินกลับมา เรียบร้อยนะครับผม เราจะสู้ยอมแพ้ไปนะครับ พบกับกระดานที่2นะครับผมกระดานที่2เรามาคว่ำเดินก่อนนะครับเดินเข้าไปครับ พุ่งหัวขึ้นไปครับผม ไปครับสำรองฐานขึ้นไป3ตัวเรียงขึ้นไปครับ ออกขวาหน่อยเรา สู้กับมาตรฐาน มาตรฐานครับ ขึ้นกิน2เข้าเลยครับ ไปครับแทรก พุ่งขึ้นไป ก็จะสู้ป้องกันเราเข้ามุมครับผม ดูสิว่า อ้าวขึ้นมาตรงนี้ ไปครับขึ้นซ้ายไป เปิดทางให้เราแทรกไม่แทรกครับลองดูสิเราจะกินสองไหม นะครับ รอ คิดอยู่คนหนึ่ง กินมา กินสอง ขึ้นไปครับทางริมซ้าย คู่ต่อสู้ก็ กดมาเหมือนกันครับ ไปเราแทรกกินเลยครับผม โอ้แทรกกันมาเหมือนกันไป กินเข้ามุมไปครับ รู้สึกว่าเราจะเป็นรองอยู่เนาะ ขึ้นมาดัก เส้นหรือเปล่าเส้นนะครับ โอ้เรารู้สึกจะเป็นรองนะครับผม ไม่เป็นไรครับขึ้นไป เลี่ยงฐานกันไว้ ขึ้นไปนะครับ เพื่อทำการต่อนะครับ ต่อเลยครับทีนี้ หมากเยอะกว่าก็จริงแต่ว่า มันจะสู้ฮอตเขาไม่ได้นะครับ ฮอตมาดักตรงนี้ ขึ้นไปครับผม ไม่ให้เราเดินเลย เดินหนึ่งตัวไปเดินครับหมายเลข24ครับขึ้นไปเลยครับ ไปครับหลุดหน้ากันขึ้นไป จับกินหนึ่งตัวหรือเปล่า จับกินสองตัวเลย หนีแล้วครับผม อ้าว เข้าจังหวะเราอีกแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยให้กินแล้วก็ให้เบี้ยออกกินออกมาครับ เรียบร้อยครับผม เบี้ยนี้ไม่ออกครับ กินครับผม มาซื้อเดินให้กินอีก ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แล้วพบกันใหม่ครับกระดานหน้าครับผมขอบคุณครับ